ก็สวัสดี people ผมบักแบ้งผีบ้า กับ ช่องเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนก็ยังอยู่กับผมอีก อันนี้ คลิปนี้ผมจะมาเทฐานแผ่ ก็หลังจากคลิปที่แล้วผมได้วาง ไม้แบบเรียบร้อย เตรียมหลุมไว้ คลิปนี้ก็มาทำฐานแผ่กันโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้อง เทลีนก่อน อันนี้ก็คือหลุมที่ผมเตรียมไว้ ตั้งแต่คลิปที่แล้ว ก็ลีนก็คือปูน หยาบผมกำหนด ตะปูไว้5 เซน กำหนดตะปูไว้4ด้าน หลังจากนั้นก็ ทำการ เทเลยนี่ปูนก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยพร้อม หลังจากที่เทลีนเมื่อวานนี้ อันนี้ก็โอเคละแห้งพร้อมที่จะวางเหล็กเสา อันนี้ฐานแผ่ตัวนี้ ความกว้างเมตรหนึ่งแล้วก็สูง20 เซน ความสูง20 เซนก็ โอเคพร้อมวางเหล็กเสาแล้ว ก่อนที่เราจะวางเหล็กเสาเราก็ต้องกำหนด ตำแหน่งเหล็กเสาก่อน โดยที่เราจะเอา เส้นตัดตัวนี้ลงไปปรากฏอยู่ที่พื้นลีนข้างล่าง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาขยับเชือกเหล็กเสาก่อน ขยับเชือก ขยับเชือก อันนี้ คือเสาหน้า8วัดไว้ก็คือ20 เซนทั้งหมด อันนี้คือเส้น center เสาแล้วก็ ข้างๆนี้ก็คือเนื้อปูน เราก็ขยับเชือกมาตรงเนื้อปูน อันนี้คือขอบเสา อันนี้คือความกว้างของเสาทั้งหมด อันนี้คือ เส้นผ่านศูนย์กลางของเสา คือ center เสานั่นเอง ก็ขยับไปเป็นเส้นตัด ทั้ง สี่ด้านนี่แหละ อันนี้คือ center เสาแล้วก็ขยับมาตรงนี้ก็เป็นเส้นตัดตรงนี้ หลังจากนั้น เหล็กเสาจะ อยู่ในตำแหน่งนี้จะวางตรงนี้ อันนี้คือตำแหน่งของเหล็กเสาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ ดิ่งเพื่อย้ายเส้นตัดนี้ลงไปที่พื้นดินโอเค นี่ ให้ ชิดเชือกอย่างนี้ หลังจากนั้นก็จะเจอ รูของเจ้าลูกดิ่งตัวนี้ก็ขีด mark ไว้โอเค หลังจากที่เราดิ่งได้ตำแหน่งของเชือกเส้นนี้ลงไป อยู่ข้างล่างเสร็จแล้วเราก็จะทำการปักเต้า ก็จะมี ปักเต้าแล้วก็ตะปูคอนกรีต จากนั้นก็ สวยงาม ก็ เหล็กเสาก็จะอยู่ตรงนี้ โดยจะให้ เนื้อปูนห่างจากเหล็ก 5 เซน ก็จะประมาณนี้ เหล็กก็จะวางอยู่ช่วงนี้ โอเค นี่คือเหล็กตะแกรงฟุตติ้ง มัดไว้บางส่วนนี้ที่มัดเสร็จแล้วก็ พร้อมที่จะ ทำการสเวิร์คเวิล เสร็จแล้วเราก็ หนุนรองลูกปูน แล้วก็วัดจากเหล็กปอกออกมา ให้ถึง5 เซนตรงเส้นนี้ ทั้งสองด้าน ก็หลังจากนั้นเราก็ ค้ำยันไม้ หลังจากนั้นเราก็มาวัดดู ระยะของ เมื่อได้ตำแหน่งที่ เราได้กำหนดไว้แล้วก็ตอกตะปูยึดไม้ไว้ โอเคหลังจากนั้นก็เป็นฝั่งทางนี้ ทำเหมือนกันขยับ เสาให้มัน ห่างจากเชือก5 เซน ก็หลังจากที่เราได้ตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกไม้ค้ำยันไว้ ล็อกไว้อย่างนั้น แล้วก็ มาลองวัด ก็เนื้อปูนก็5 เซน โอเคทางนี้ผ่าน ก็ ทางนี้ก็ผ่านโอเค คือเรียบร้อยพร้อมที่จะเทปูน ฐานเสา คือฐานแผ่